เทคนิคการใช้เหยื่อปลั๊กเหยื่อปลาปลอมเบื้องต้น เหยื่อปลั๊กนั้น แน่นอนว่าเป็นเหยื่อประจำกล่องอุปกรณ์ของนักตกปลา ผู้พิสมัยการตีเหยื่อปลอมอยู่แล้ว ซึ่งเหมาะกับการตกปลาล่าเหยื่อต่างๆ ตามแต่ละหมาย ตามแต่ละชนิดปลา เช่น กระพง ช่อน ชะโด กระสูบ ปลากราย ปลาค้าว ปลาเบี้ยว ปลากด เป็นต้น เหยื่อปลั๊กนั้นเป็นเหยื่อที่เลียนแบบรูปร่าง และลักษณะการเคลื่อนไหวของปลาเหยื่อ ลักษณะของการใช้เหยื่อปลั๊กเพื่อล่อหลอกปลา มี 3 รูปแบบในเบื้องต้น 1. Dying Minnow การเลียนแบบปลาเล็กที่บาดเจ็บหรือกำลังจะตาย ไม่มีอะไรที่จะล่อใจปลานักล่า ขี้ระแวง ให้ตรงเข้าจู่โจมเหยื่อทันที ได้มากไปกว่าเห็นปลาเหยื่อตัวเล็กๆ ที่บาดเจ็บหรือกำลังใกล้จะตายได้ ไม่มีปลานักล่าชนิดใด ที่จะมองข้ามเหยื่อที่มันสามารถเข้าฮุบได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่ามันจะอิ่มจนอยากจะนอนเสียด้วยซ้ำไป เหยื่อปลอมที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ เพื่อนนักตกปลาคงรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งเห็นจะหนีไม่พ้นยี่ห้อราพาล่า โดยเฉพาะชนิดลอยน้ำ Original Floating และชนิดที่ค่อยๆจมน้ำหรือที่เรียกว่าเขาดาว เหยื่อทั้งสองชนิดนี้จัดเป็นเหยื่อขนาดเล็ก ซึ่งมีคุณสมบัติตามที่ต้องการ และมี action ในลักษณะเช่นเดียวกับปลาที่กำลังบาดเจ็บหรือกำลังจะตาย 2. Jolting การเลียนแบบปลาที่ตกใจ และว่ายหนีก่อให้เกิดเสียงหรือการสั่นสะเทือน จะใช้เหยื่อชนิดนี้ในกรณีที่ผิวน้ำไม่เรียบเป็นระลอกคลื่นมากเกินไป และน้ำมีสีขุ่นการสั่นสะเทือนของเหยื่อเป็นวิธีที่จะล่อปลานักล่าให้ออกมาหาเหยื่อได้ การสั่นสะเทือนของเหยื่อปลอม จะทำให้เกิดเสียงสะท้อนใต้น้ำซึ่งจะได้ยินไปถึงประสาทสัมผัสของปลานักล่า ได้ในระยะไม่เกิน 75 ฟุต เหยื่อปลอมชนิดที่ทำให้เกิดอาการสั่นสะเทือนในที่นี้ก็คือ Original John Rapala โดยการใช้งานจะเหวี่ยงเหยื่อดังกล่าว ลงไปในบริเวณซึ่งเป็นที่หลบซ่อนของปลานักล่า หรือในที่ที่คิดว่ามีนักล่าซ่อนตัวอยู่ โดยจะค่อยๆ กระตุกปลายคันเบ็ดในขณะที่กรอสายคันเบ็ดกลับมาอย่างรวดเร็ว เหยื่อชนิดนี้จะดำดิ่งจากแรงฉุดลากด้วยความเร็ว ตัวกำเนิดเสียงในตัวเหยื่อจะมีแรงกระทบกระแทกในขณะที่อยู่ใต้น้ำจนปลานักล่าที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียง ก็จะรับรู้ถึงการสั่นสะเทือน หรือแม้จะอยู่ในระยะไกลๆก็สามารถได้ยินได้ หลายๆ ครั้งที่ปลานักล่ามักจะว่ายน้ำเข้ามาดูเหยื่อใกล้ๆ เมื่อได้ยินเสียงหรือประสาทสัมผัสของมัน รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นเหยื่อที่มันต้องการ ก่อนที่มันจะลงมืองับเหยื่อ วิธีนี้ใช้ได้ดีกับปลานักล่าที่หาอาหาร โดยการใช้ประสาทรับความรู้สึกมากกว่าการใช้สายตา ฉะนั้นเพื่อนๆนักตกปลาที่จะใช้วิธีนี้ ต้องหมั่นทำให้เหยื่อเคลื่อนไหวอยู่เสมอ และมีอาการกระทบกระแทกกับน้ำอยู่เรื่อยๆ เพื่อส่งเสียงยั่วยุ ยั่วยวน ให้เจ้านักล่าใต้น้ำสนใจ 3. Flat Wrapping การเลียนแบบปลาที่มีสีสันน่าสนใจและบาดเจ็บ วิธี Flat Wrapping นี้จะใช้ในการล่าปลาที่เคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็ว มักอยู่ตามชายฝั่ง เช่น ตามพงหญ้า กอบัว พืชลอยน้ำชนิดต่างๆ ซึ่งสามารถใช้เป็นที่หลบซ่อนตัวของเหล่าปลานักล่าได้ โดยเหยื่อที่ใช้ใน Flat Wrapping นี้ยังแบ่งออกได้เป็น 3 ชนิดคือ 1. เหยื่อชนิดดำตื้น Shallow Runner Flat Rap เหยื่อชนิดนี้จะมีสีสว่างสดใสเป็นมันวาว ในเบื้องต้นก็จะทำการตีส่งเหยื่อลงไปในทุกๆซอกและทุกๆช่อง ที่คิดว่าอาจจะมีปลานักล่าซ่อนตัวอยู่ ต่อจากนั้นก็หมุนสายเบ็ดขึ้นมา จะด้วยวิธีการใดก็ตาม เช่น ตีเหยื่อไปแล้วหมุนกลับมาหาตัวอย่างรวดเร็ว การกระทำอย่างรวดเร็วเช่นนี้ สามารถก่อให้เกิดแสงวาบขึ้นมา ทำให้ปลาสนใจได้ หรือหากว่าพื้นน้ำอยู่ในสภาพเรียบสงบก็ตีไป แล้วปล่อยให้เหยื่อลอยอยู่อย่างนั้น 2-3 วินาที จึงค่อยๆกรอสายเบ็ดเข้ามา 2. เหยื่อชนิดดำลึก Deep Runner Flat Rap เหยื่อ Deep Runner Flat Rap จะมีตัวถ่วงในตัวเหยื่อเอง ซึ่งเหยื่อจะจมลงไปอย่างรวดเร็ว วิธีใช้ควรจะลากเหยื่อให้ช้าลงกว่าแบบแรก โดยการกระตุกที่ปลายคันเบ็ดเรื่อยๆ และพยายามปล่อยสายให้ยาวพอที่เหยื่อจะจมอยู่ในระดับใต้ผืนน้ำ 3. เหยื่อชนิดที่มีขนาดเล็กจิ๋ว Mini Flat Rap เหยื่อชนิดนี้ส่วนใหญ่จะมีสีสันลวดลายที่แพรวๆฉูดฉาดเกินความเป็นจริง แต่ที่สำคัญคือมีขนาดที่เล็ก จึงเหมาะสมที่จะใช้กับอุปกรณ์ขนาดเล็ก สายเบ็ดเล็ก เป็นเหยื่อที่นักตกปลาส่วนใหญ่จะมีไว้สำรอง ในกรณีที่เหยื่อที่กล่าวข้างต้นทั้งสองชนิดไม่สามารถใช้ได้ผล อาจเป็นเพราะว่าปลานักล่ามีขนาดที่เล็ก และเหยื่อที่ใช้มีขนาดใหญ่โต จนดูน่ากลัวมากกว่าน่ากิน เหยื่อชนิดนี้จึงเหมาะสมและมีผลเต็มที่ เพราะมันมีลักษณะรูปร่าง คล้ายคลึงกับปลาเหยื่อที่ปลานักล่าส่วนมากมักล่าเป็นอาหาร การหวังผลชนิดปลาของเหยื่อประเภทนี้ เหยื่อปลั๊กหรือเหยื่อปลาปลอมในประเภทนี้นั้น ในบ้านเราจะใช้ล่อปลาในตระกูล ปลากระพง กระสูบ ปลาช่อน ปลาชะโด ปลากราย รวมทั้งปลาในตระกูลแคทฟิช เช่น ปลากดชนิดต่างๆ กดเหลือง กดคัง ปลาในตระกูลปลาเนื้ออ่อน ปลาเบี้ยว ปลาค้าว อีกทั้งปลานักล่าอื่นๆ อีกหลายชนิด เป้าหมายที่คาดหวัง สถานที่ที่ซุ่มตัวรอของปลานักล่าส่วนใหญ่ มักจะเป็นสถานที่ซึ่งมันสามารถกำบังตัวได้ดีจากปลาเหยื่อ เช่น พงหญ้าใต้น้ำ ใต้ใบบัว ก้อนหิน ซอกหิน ต้นไม้ที่ลอยน้ำ ซากไม้ล้ม กลุ่มตอไม้ใต้น้ำ ตามตอม่อสะพาน บริเวณริมตลิ่งที่น้ำเซาะเว้าลึกเข้าไป และบริเวณที่มืดๆ เช่น ท่อระบายน้ำ การใช้เหยื่อแบบ Original Floating หรือเหยื่อลอยน้ำ เมื่อได้ที่หมายดังกล่าว หรือตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะมีปลานักล่าซุ่มตัวรออยู่แล้ว ก็จัดการส่งเหยื่อปลอม ให้มันทำหน้าที่ของมัน โดยการตีเหยื่อให้ลงตรงจุดดังกล่าว หรือให้เข้าใกล้เป้าหมายให้มากที่สุด และใช้วิธีกระตุกปลายคันเบ็ดสักนิดให้เป็นจังหวะจังหวะ ซึ่งจะเห็นว่าเหยื่อปลอมดังกล่าว เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เหมือนกับปลาที่ตายแล้วทั่วๆไป ปล่อยให้เหยื่ออยู่เช่นนั้นสักครู่ หากไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างไร ก็เริ่มตีเหยื่อเข้าไปใหม่ในพื้นที่ดังกล่าว และพื้นที่ใกล้เคียงที่คิดว่าน่าจะมีตัว ทำเช่นนี้ประมาณ 5-6 ครั้ง หากว่ายังไม่มีผลใดๆ ก็ให้ลองเปลี่ยนสถานที่แห่งใหม่ เปลี่ยนหมายใหม่ไปเรื่อยๆ ซึ่งการที่เรากระตุกปลายคันจะส่งผลไปยังตัวเหยื่อปลอม ให้มีการเคลื่อนไหว และมีลักษณะเหมือนปลาที่กำลังจะตาย ให้กระตุกปลายคันเบ็ด โดยออกแรงให้มากพอ ที่จะทำให้เหยื่อซึ่งอยู่ใต้ผิวน้ำสั่นเร็วๆหลายๆ ครั้ง การกระตุกปลายคันเบ็ดนั้นจะทำให้เหยื่อเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ในอาการที่เหมือนปลากำลังจะตายก็จริงอยู่ แต่ไม่ได้ทำให้มันลอยตัวขึ้นมาด้วย ต้องปล่อยให้เหยื่ออยู่อย่างนั้นประมาณ 10 วินาที และในระหว่างที่กระตุกปลายคัน ปลานักล่าซึ่งซุ่มตัวอยู่อาจให้ความสนใจเหยื่อ แต่ยังไม่เข้าเล่นงานทันที เพราะปลานักล่าส่วนใหญ่มักจะขี้อายขี้ระแวง ระหว่างที่กรอสายลากเหยื่อกลับมา ก็ให้สังเกตว่ามีปลานักล่าว่ายติดตามเหยื่อมาหรือไม่ หากมีตัว คราวนี้จึงลงมือให้เต็มที่ โดยการเลียนแบบปลาที่ยังพอมีกำลังอยู่ และกระเสือกกระสน เพื่อจะหนีออกไปจากบริเวณอันตราย ปล่อยสายเบ็ดออกมาให้ยาวๆ หันปลายคันชี้ไปที่ตัวเหยื่อ และสะบัดปลายคันเบ็ดขึ้นลงเป็นจังหวะยาวๆ ด้วยวิธีนี้จะทำให้เหยื่อดำดิ่งลงไปอย่างเร็ว และมีอาการสั่นมาก ขณะเดียวกัน การเคลื่อนไหวนี้จะทำให้เกิดเสียงขึ้นมา โดยเสียงจะเกิดจากการกระทบกันโดยเร็ว ระหว่างตัวเบ็ดกับห่วงที่เป็นโลหะ ทำให้เกิดคลื่นเสียงสะท้อนในน้ำ ซึ่งมีผลต่อการได้ยินเสียงของปลา หากยังไม่ได้ตัว ก็เริ่มทำซ้ำตั้งแต่เริ่มต้นอีกสัก 5-6 ครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นที่อื่นบ้าง เทคนิคที่กล่าวมาแล้วข้างต้น เป็นการเลียนแบบพฤติกรรมการเข้ากินเหยื่อของปลานักล่าเป็นหลัก หลักการก็คือ ปลาเล็กๆที่บาดเจ็บ มักจะว่ายกระเสือกกระสนขึ้นไปอยู่ทั้งบนผิวน้ำกลางน้ำหรือลงไปใต้น้ำเพราะปลาใหญ่จะไล่กินปลาเล็ก พยายามทำร้ายปลาในฝูงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หลังจากนั้นมันจึงจะหวนกลับมาตามกินปลาเล็ก ซึ่งได้รับบาดเจ็บที่ลอยอยู่ตามลักษณะดังกล่าว การใช้เหยื่อแบบเขาดาว หรือเหยื่อแบบค่อยๆจม เหยื่อที่ชื่อว่าเขาดาว คือการลอยตัวของเหยื่อชนิดนี้ จะค่อยจมลงอย่างช้าๆ การลอยตัวของเหยื่อจะอยู่ในระดับกลางๆ เมื่อท่านเหวี่ยงเหยื่อชนิดนี้ออกไป มันจะค่อยๆจมลงไปในระดับความลึกระดับหนึ่ง ซึ่งเหมาะสมกับปลานักล่าบางชนิดที่ชอบกินเหยื่อในสภาพเช่นเดียวกับปลาเล็กบาดเจ็บหรือใกล้จะตาย วิธีใช้เหยื่อปลอมชนิดนี้ อาจจะต้องศึกษาวิธีการกินเหยื่อของปลานักล่าที่ต้องการตัวเสียก่อน ว่ามีพฤติกรรมการกินเหยื่อในระดับความลึกเท่าใด ให้ลองตีเหยื่อไปยังตำแหน่งที่หวังผล ให้เหยื่อจมลงอยู่ในตำแหน่งประมาณ1ฟุตเหนือขึ้นมาจากพื้น แล้วจึงค่อยๆกรอสายเบ็ดลากเหยื่อกลับมา โดยให้ปลายคันเบ็ดสะบัดช่วงสั้นๆ เพื่อทำให้เหยื่ออยู่ในลักษณะที่พุ่งตัวกระตุกไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ เหมือนกับปลาที่ได้รับบาดเจ็บและกำลังดิ้นรนเพื่อหนี หากยังไม่ได้ผลก็ลองเปลี่ยนเป็นบริเวณที่มีระดับน้ำลึกแตกต่างกันออกไป ที่กล่าวมาทั้งหมด เป็นตัวอย่างการใช้งานของเหยื่อปลาปลอมในเงื่อนไขต่างๆกัน ส่วนองค์ประกอบในการนำไปใช้งานจริงๆนั้น เมื่อเพื่อนๆนักตกปลาแต่ละคนได้นำไปใช้แล้ว อาจจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปบ้างจำเป็นที่นักตกปลาต้องนำไปทดลองและทดสอบด้วยตนเอง สามารถคอมเมนต์แนะนำเทคนิคแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการตกปลาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ผิดพลาดสิ่งใดไป กราบขออภัยด้วยนะครับ ปลาใหญ่จงฮุบเหยื่อท่าน สวัสดีครับ